ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่
พี่อมรทองกิ้มค่ะ อายุห้าสิบเจ็ดปี อ่าเมื่อก่อนแกเป็นเส้นเลือดในสมองตีบจะชาอยู่ข้างหนึ่งก็รักษาแล้วก็หายแกสามารถเดินได้เดินไปฝั่งโน้นเดินได้เดินกับเก้าอี้สี่ขานะคะแล้วแกก็พอช่วงหลังแกเดินไม่ได้แกแต่แกเดินบริเวณรอบๆบ้านได้ค่ะช่วงแกอยู่คนเดียวด้วยแหละนะพี่ไปทำงานพี่ก็ปล่อยไว้คนเดียวกวาดข้างบ้านไว้ดูแลพี่ไปทำงานพี่ไปทำงานในเมือง พอรู้สึกว่าเหมือนแกไม่ไหวพี่ก็ลาออกจากงาน
คุณยายคุณยายมีมีลูกกี่คน
มีสี่คนไอมีห้าคนเสียไปคนหนึ่งเหลือสี่ถ้านับตั้งแต่ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบใช่ไหมคะก็ประมาณ แปดเก้าปีค่ะตอนนี้เหรอพี่ก็ส่วนมากก็ขายมะพร้าว แล้วก็ เงินเดือนของพี่จากประกันสังคม ประมาณสี่พันกว่าบาท พี่จะท้อมากกว่า คือที่ว่า พวกพี่ๆน้องๆเขาไม่มากัน
อืมคือมีกันอยู่สี่
ใช่
เสียชีวิตไปหนึ่งก็คือเหลือสาม
ใช่
คือรายได้ในส่วนนี้ก็คือทางครอบครัวไม่ได้ทางญาติพี่น้องไม่ได้แบบมาช่วยเลย
เขาเขาให้นิดๆหน่อยๆอืม แต่ก่อนพี่ทำบ่อปลาพี่ก็พอมีรายได้นะอืมพอช่วงหลัง หลังจากอืมพี่เลิกกับแฟนพี่แล้วก็พี่ก็ไม่ไม่มีรายได้อะ
สิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่มุ่งหวัง คืนให้กับสังคม รอยยิ้มที่มีสุข รอยยิ้มของทุกคน คือความสุขที่สดใส ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆและรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ
แรงบันดาลใจเหรอคะก็คือ
กับลีลาที่ได้แบ่งปัน
ก็คิดคิดว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาเราก็ต้องทำให้พ่อแม่ให้ดีที่สุดอะค่ะ พ่อพ่อแม่เลี้ยงเรามาด้วยความยากลำบากเราก็ยากลำบากขนาดไหนเราก็ต้องสู้ค่ะต้องอดทนต้องสู้
ส่งใจ ถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน สิ่งที่เราสร้างสิ่งที่มุ่งหวัง คืนให้กับสังคม รอยยิ้มที่มีสุข รอยยิ้มของทุกคน คือความสุขที่สดใส ส่งใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน ส่งใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน ส่งใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน